พูดถึงสำหรับผู้ที่ใช้ ChatGPT นะครับ Adobe เขาได้มีการประกาศว่าผู้ที่ใช้งาน
อา
ChatGPT นะครับสามารถเรียกใช้งานแอปได้แก่ Photoshop นะฮะ Adobe Express แล้วก็ Acrobat นะครับฟรี
อา ว้าว
ฟรี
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 เออ ผ่านแชทบอทนะครับ โดยรองรับฟังก์ชันพื้นฐานด้วยการป้อน prompt นะครับ เช่นแก้ไขรูปสร้างแอนิเมชันจากการไฟล์ พี ดี เอฟ เป็นต้นนะครับ โดย
อืม
ไม่ต้องใช้แอปเต็มรูปแบบของ Adobe ก็ได้อืมนะครับ
อา
ซึ่งตัวอย่าง prompt ในการเรียกใช้งาน Photoshop นะครับ เช่น ถ้าสมมติว่าคุณจะอัปโหลดรูปภาพแล้วคุณระบุว่า Adobe Photoshop make the people pop in my vacation photo ChatGPT ก็จะเรียกการทำงานของ Photoshop ซึ่งผู้ใช้งานนั้นสามารถป้อน prompt เพิ่มเติมเพื่อแก้ไขรูปภาพให้เป็นไปตามที่ต้องการได้ ซึ่งรองรับการแต่งภาพพื้นฐานแล้วก็เอฟเฟกต์ด้วย
อา อา อันนี้ดี ดี ดีมาก
ดีนะ
อืม
ส่วน Adobe Express นะครับรองรับการใส่ข้อความในรูปภาพนะครับทำภาพให้เคลื่อนไหวได้ แล้วก็ Acrobat เนี่ยรองรับการแก้ไขไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับ ดึงข้อความในเอกสารนะครับ หรือรวมไฟล์เข้าด้วยกัน
อืม
นะก็คือฟังก์ชันพื้นฐานทั่วไปเนี่ยทำได้เลยแหละ
ครับ
เยี่ยมเลยนะครับ ตัวแอป Adobe บน ChatGPT นะครับ สามารถใช้งานได้ฟรีสำหรับลูกค้า ChatGPT ทุกประเภทนะครับ ผ่านแอป Desktop เว็บ แล้วก็รวมไปถึงแอป iOS ด้วย
อืม
ส่วนใครใช้แอป Android เรียกได้เฉพาะ Adobe Express ก่อนนะครับ ตัวอื่นยังไม่มานะ
เออ
ตัวอื่นยังไม่มานะแต่ก็เรียกว่านับว่าสะดวกสบายขึ้นนะครับนะนับว่าสะดวกสบายขึ้นก็โอเคแหละนะเทียบว่าก็โอเคไหมก็โอเคแหละนะครับอ่ะก็ถือว่าดีเลยทีเดียวเชียวแหละนะครับอ่ะว่ากันไปนะนั่นคือเรื่องยิบเรื่องย่อยเรื่องที่เกิดขึ้นในวีคนี้นะครับ
ครับ
ดีและไม่ดีปะปนกันไป